ยะยะอะ
ครับผม สวัสดีครับทุกค
โลไข่กับ
น สวัสดีครับ น้องอับดุล อับดุลครับ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ มองกล้องอยู่ตรงนั้นแหละ มองกล้อง
เปิดฟังครับ
ไม่ปวดแล้วครับ วันนี้มาไปบัดดีๆหายแล้วครับ
หายแล้วครับ
วันนี้อับดุลสวัสดีแล้ว
อัลมุกแล้วครับวันนี้
<laughs> อับดุลหายปวดฟันแล้วครับ วันนี้ครับ อับดุลครับ
ครับ
วันนี้
นี่
เราจะมารีวิวอะไรนะ
ลุงแกจะ น้อง อับดุลจะโยดอะ
อ๋ออับดุลจะหยอดเหรอครับเดี๋ยวเราจะเพิ่งหยอดครับเดี๋ยววันนี้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับอับดุลไปนั่งรอตรงนู้น โอเคครับอับดุลเข้ากล้องก่อนครับ นั่งที่เดิมเลยครับ อับดุลครับ วันนี้เราจะมารีวิว
โอ้ ดู
โหลไข่
น้องไข่
หมุนครับโหลไข่หมุน
แล้วไข่หมุนกัน
ดูรูปร่างลักษณะภายนอกก่อนนะครับ ก็จะมี
รูปร่าง
นี้ที่หมุน ที่หมุน
แล้วก็
ถ้าเกิดหยอดเหรียญไปตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นที่หยอดเหรียญปึ๊บแล้วก็
แล้วนี่มันก็จะไหลมา
พอหยอดเหรียญ ใช่ครับ
มันจะไข่แบบนี้มันจะไหลมาว่าจะได้ของไหม
ครับพอหยอดเหรียญลงไปนี้เราบิดขวาบิดไปทางขวา
มัน
ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็จะมีไข่
ไข่
หลากสีครับหล่นลงมาแล้วก็จะมีในไข่ก็จะมีของรางวัลล่อตาล่อใจเด็กน้อยครับ
เยอะๆครับ มันคืออะไรอ่ะ
ของรางวัลในสมัยก่อนก็จะมีตัวตุ๊กตุนครับ มีตุ๊กตุนมีแหวนมีขนมอะไรประมาณนี้ครับที่ต่างจังหวัดนะครับก็จะประมาณนี้ ครับแล้วก็ ดูโดยรอบครับหมุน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 
ให้น้องอับดุลใจหยอด
อับดุลเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวค่อยหยอดนะครับเดี๋ยวค่อยหยอดเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูวิธีการเล่นวิธีการหยอดด้วยนะครับ ปึ๊บนี่หมุนดู
มาดูครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
นี่ด้านหน้า
มันจะมีลูก
นะครับ
ครับ มันจะมีลูกแล้ว ลูกแล้ว กินบัตรก่อนด้วยดิแม่ ถ้ากินบัตรก่อนด้วยดิ
นี่ครับรูปร่างลักษณะภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้
ส่วนตรงนี้เป็นฝาเปิดปิดฝาเปิดปิดก็สามารถหมุนออกได้ครับหมุนออกได้เพื่อ ใส่โหลใส่ไข่หลากสีตัวนี้ลงไป ครับสามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็เปิดเอาเงินเหรียญ ที่มันลงไปในตัวกระปุกข้างล่างเนี่ยครับก็สามารถเอาออกมาได้ครับก็ อับดุลครับ อับดุล
เอ้ย
อับดุล
เอ้ย น้องอับดุลจะหยอด
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาใหม่ครับพอลืมมุกครับอับดุล
เอ้ย
อับดุล
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อันนี้คืออะไร
โอ้โลไข่ยอดเลยกว่า
โหลไข่หยอดเหรียญอย่าเพิ่งครับใจเย็นให้คุณผู้ชมดูด้วยครับเดี๋ยวเรามา
กินป๊อปคอร์น
ก่อนจะเล่นนะครับเดี๋ยวเรามา ฟังประวัตินิดนึงครับ ก็ ที่มานะครับที่มาตามประวัติมีผู้รู้บอกมาว่า โหลไข่เนี่ยมีต้นกำเนิดจากประเทศ สหรัฐอเมริกาครับอเมริกาเป็นที่แรกประเทศแรก ที่มีของเล่นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็
มีเหรียญ น้องอับดุลจะหยอด
อายุ ที่มาก็ โอ้เห็นบอกว่า ประวัตินี่เขาบอกว่ามีมาเป็นร้อยปีแล้วครับเป็นร้อยปีนะครับไอตัวโหลไข่ตัวนี้ครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวให้อับดุลมาเล่นโชว์กันครับ ตู้ตัวนี้โหลไข่ตัวนี้
กินขนม
เป็นโหลที่ปรับปรุงมาแล้วนะครับปรับปรุงก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนมันจะใส่เหรียญบาทแล้วก็หมุนแต่เป็นทุกวันนี้สมัยใหม่
อะไร
ปรับปรุงที่หยอดเหรียญให้ใส่เหรียญ10หรือไม่ก็เหรียญ5ครับแต่ว่าตัวนี้เป็น สำหรับเหรียญ10ครับเดี๋ยวอับดุลมาเล่นโชว์หน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวหันมาทางนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูคุณผู้ชมจะเห็นไหมอับดุลหยอดเหรียญครับ
นางอับดุลจะหยอด
นี่ หยอดก็
นางอับดุลจะหยอด
นี่ครับ หมุนตัวนี้ลงมา กลับมาทางซ้ายครึ่งหนึ่ง
เอาไหม
หยอดเลยครับ หยอดหยอดลงไปตรงนี้นะครับหยอดแล้ว ก็หมุนมาทางขวา หมุนมาทางขวา แรงๆครับหนึ่งรอบ หมุนไปขวาหนึ่งรอบพอสุดปุ๊บ เปิดครับ เปิดดูสิลุ้นดู มีไข่ออกมาครับ มีไข่หลุดออกมาจำนวนหนึ่งอันให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่อันนี้เป็นสีแดง สีแดงเหลืองนะครับสีแดงเหลือง แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
เป็นตุ๊กตา
ที่เล่าไปแล้วครับก็คือสมัยก่อนจะมีตุ๊กตุน มีแหวนของเล่นนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกเนาะขนมมีขนมอยู่ข้างใน
ก็ประมาณนี้แหละ
ก็ เมื่อก่อนในสมัยเด็กครับภาพจำก็คือ อะไรนะมันจะอยู่ร้านที่มีไอ้ตัวเนี้ยครับตัวโหลไข่เนี่ย แถวบ้านก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ร้านนะครับเท่าที่เห็น ที่ต่างจังหวัดนะครับ บุรีรัมย์ก็จะมีอยู่ 2-3 ร้าน ครับก็ประมาณนี้ครับหยอดเหรียญบาทครับเมื่อก่อนสมัยก่อน
โอ้
สัก 30-40 ปีที่แล้วครับก็ จะใช้เหรียญบาทในการหยอดแล้วก็หมุนลุ้นของเล่นกันครับ โอเคครับอับดุลก็ มีอะไรอีกไหมครับอับดุลมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมอีกไหมครับ
มีครับ
บอกอะไรครับ
แล้วจะให้ไข่ตัวนี้ออกจะเอา
อ๋อจะเอาออกมาดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะน่า
โอ้
งั้นก็กิน
มันขั้นตอนมันจะหลายขั้นตอนนะครับมันจะยุ่งยากพ่อก็กลัว มันจะออกมาแล้วมันจะหล่นแตก
ไม่ลงนะ
เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเนาะ
ไม่เอา
แล้วก็เดี๋ยว
ยังไม่จบการรีวิว
คลิปนี้ก็
ป้าอย่าพึ่งหนูจะไหน
<laughs> คลิปนี้ก็
เนี่ย
เรามาแนะนำคุณผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับเอาประวัติคร่าวๆแล้วก็วิธีการเล่น
ไม่เอา
อับดุลก็ อับดุลครับจะปิดคลิปแล้ว ลาคุณผู้ชมก่อนครับคลิปนี้ครับอับดุลสวัสดีครับด้วยสวย
สวัสดีค่ะไปก่อน
สวัสดีครับด้วยสวยครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งผู้ชมไม่เห็นครับ ก็ เดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมและติดตามครับ ขอบคุณครับ
บ้านหนูอยากอันนี้